ปกติเวลาเราพูดถึงมลพิษทางอากาศเนี่ยนะคะ เราก็จะนึกถึงอะไรที่มันอยู่นอกบ้านใช่ไหมคะ แบบควันจากท่อไอเสียรถยนต์ ฝุ่นพิษ หรือหมอกควันต่างๆ แต่เคยเอะใจกันไหมคะว่าเอ่อภัยที่มันเงียบที่สุด อันตรายที่สุดเนี่ย มันอาจจะอยู่ในบ้านของเราเองเลยก็ได้ แถมเรามองไม่เห็นมันด้วยซ้ำวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ค่ะ นั่นก็คือก๊าซเรดอน งั้นเพื่อให้เข้าใจตรงกันตั้งแต่แรกเลยนะคะ อยากให้ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าเจ้าก๊าซเรดอนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับ เรดอนเนี่ยจริง ๆ แล้วมันเป็นก๊าซกัมมันตรังสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับ
อ๋อ ธรรมชาติเหรอคะ
ใช่ครับ มันเกิดจากการสลายตัวของธาตุยูเรเนียมที่อยู่ในดิน ในหิน ใต้ผืนบ้านเราเนี่ยแหละครับ ความยากของมันก็คือ เราไม่สามารถรับรู้ได้เลย คือมันไม่มีสี ไม่มีกลิ่น
ไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลย
ไม่มีเลยครับ ปกติถ้ามันอยู่ในที่โล่งแจ้ง อากาศเปิดๆ มันก็เจือจางไป ไม่ได้เป็นอันตรายอะไร แต่ปัญหาคือพอมันซึมเข้ามาสะสมในบ้านที่อากาศถ่ายเทไม่ดี โดยเฉพาะบ้านชั้นล่างๆเนี่ยครับ ความเข้มข้นมันจะสูงขึ้น จนถึงระดับที่เป็นอันตรายได้
หมายความว่าเราอาจจะหายใจเอามันเข้าไปทุกวันๆ โดยที่ไม่รู้ตัวเลย แล้วแล้วมันทำอันตรายกับร่างกายเรายังไงคะ
กลไกของมันค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันครับ คือพอเราหายใจเอาก๊าซเรดอนเข้าไปในปอดเนี่ย มันไม่ได้หยุดแค่นั้น มันจะสลายตัวต่อไปกลายเป็นอนุภาคกัมมันตรังสีเล็กๆ
ค่ะ
แล้วอนุภาคพวกนี้แหละครับ ที่จะไปเกาะติดอยู่กับเนื้อเยื่อปอดของเรา จากนั้นมันก็จะปลดปล่อยรังสีอัลฟาออกมา ซึ่งรังสีตัวนี้จะเข้าไปทำลาย ดี เอ็น เอ ของเซลล์ปอดโดยตรงเลยครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นระเบิดเวลาเล็กๆ ที่แฝงอยู่ในปอดเราเลยนะคะ ที่ค่อยๆทำร้ายเราไปทีละนิด
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก และนั่นคือความน่ากลัวของมันเลย คือความเสียหายมันจะสะสมไปเรื่อยๆ เป็นปีๆ โดยที่เราไม่รู้สึกอะไรเลย จนทำให้ทั่วโลกเนี่ยเขาจัดให้เรดอนเป็นสาเหตุอันดับสองของมะเร็งปอดเลยนะครับ
อันดับสองเลยเหรอคะ
ครับ เป็นรองแค่การสูบบุหรี่เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเราเจาะจงเฉพาะกลุ่มคนที่ไม่สูบบุหรี่นะ
ค่ะ
เรดอนจะกลายเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งทันทีเลย
อันนี้น่าตกใจมากเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่สูบบุหรี่
มีอีกจุดที่สำคัญมากๆเลยครับ คือถ้าในบ้านหลังนั้นมีคนสูบบุหรี่อยู่ด้วย
อืม
ความเสี่ยงมันไม่ได้แค่บวกเพิ่มธรรมดานะครับ แต่มันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณเลย
ทวีคูณเลยเหรอคะ
ครับ คือควันบุหรี่กับเรดอน มันไปเสริมฤทธิ์กันทำให้ความเสี่ยงต่อมะเร็งปอดพุ่งสูงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับ
น่ากลัวจริงๆค่ะ แล้วแล้วประเด็นนี้มันใกล้ตัวคนไทยขนาดไหนคะ เรามีข้อมูลในบ้านเราบ้างไหมคะ
มีครับ แล้วก็เป็นข้อมูลที่น่ากังวลไม่น้อยเลย คือมีงานวิจัยที่สำรวจในภาคเหนือแล้วก็กรุงเทพนะครับ เขาพบว่าบ้านบางหลังเนี่ยมีค่าความเข้มข้นของเรดอนสูงเกินมาตรฐานสากลไปมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะในภาคเหนือที่ค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของโลกด้วยซ้ำบางบ้านวัดค่าได้สูงถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย เบคเคอเรลต่อลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียว
แล้วตัวเลขพวกนี้มันแปลเป็นความเสี่ยงที่จับต้องได้ยังไงบ้างคะ
ที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ มีการสร้างแบบจำลองทางระบาดวิทยาขึ้นมาครับ แล้วเขาก็ชี้ว่าในบางพื้นที่ของภาคเหนือเนี่ยการเสียชีวิตจากมะเร็งปอดอาจมีสาเหตุมาจากการรับเรดอนในที่ร่มสูงถึง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โอ้โห เกือบหนึ่งในสามเลยนะคะนั้น ถ้าอย่างนั้นอยากจะลองให้เปรียบเทียบกับมลพิษที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ไหมคะ ว่ามันต่างกันยังไง
ได้เลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเราอาจจะมองเป็นภัยคุกคามแบบรายวัน
อ๋อ
คือมันมาจากภายนอกเป็นหลัก การจราจร การเผาไหม้ ซึ่งมันก็เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งปอดเหมือนกัน แต่เรดอนเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามระยะยาวที่มาจากภายในบ้านเราเองเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่า พี เอ็ม สองจุดห้า คือพายุฝนที่มาเป็นครั้งคราว แต่เรดอนนี่เหมือนความชื้นที่ซึมอยู่ในผนังบ้านเราตลอดเวลาเลยเนาะ
เป๊ะเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก มันสะสมอย่างเงียบๆตลอดทั้งปี ไม่ว่าฤดูไหนก็ตาม สำหรับครอบครัวไทยที่ต้องรับมือกับมลพิษนอกบ้านอยู่แล้ว เรดอนก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงที่ซ้อนทับเข้ามาโดยที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงเลย
จริงๆ แล้วมันพอจะมีทางป้องกันหรือลดความเสี่ยงลงบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ และข่าวดีก็คือหลาย ๆ วิธีเนี่ยทำได้ไม่ยากเลย อย่างแรกที่สำคัญที่สุดคือ ต้องรู้ก่อนว่าบ้านเรามีความเสี่ยงไหม ซึ่งก็ทำได้โดยการตรวจวัดค่าเรดอนครับ
ค่ะ
จากนั้นก็เน้นเรื่องการระบายอากาศให้ดีขึ้น อาจจะแค่เปิดหน้าต่างบ่อยๆ หรือติดตั้งพัดลมระบายอากาศ อีกวิธีคือการอุดรอยร้าวตามพื้นหรือฐานรากของบ้าน เพื่อตัดช่องทางที่ก๊าซมันจะซึมเข้ามา และแน่นอนที่สุดครับ การไม่สูบบุหรี่ในบ้าน จะช่วยลดความเสี่ยงแบบทวีคูณนั้นลงไปได้มหาศาลเลย
สรุปแล้วก็คือมลพิษทางอากาศที่อันตรายที่สุด อาจจะไม่ใช่หมอกควันที่เราเห็นขมุกขมัวอยู่นอกหน้าต่าง แต่อาจจะเป็นภัยคุกคามที่มองไม่เห็นซึ่งซ่อนตัวอยู่ในบ้านของเราเองนี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อเราใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในบ้านเนี่ย มันมีปัจจัยแวดล้อมอะไรอีกบ้างที่มองไม่เห็นที่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพของเราในระยะยาว แล้วเราจะเริ่มมองหาหรือป้องกันสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร